ชีวิตยังมีวันพรุ่งนี้เสมอ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรียา พรมงูเหลือม เป็นบัณฑิตเข็มทองจากสำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์ บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมเคมีค่ะ หนูรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ ที่ได้รับรางวัลบัณฑิตเข็มทอง เนื่องจากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ทั้งตัวหนูเองและก็เพื่อนๆ ต่างก็ได้มุ่งมั่นและตั้งใจทบทวนอ่านหนังสือไปด้วยกัน นอกจากนี้คณาจารย์เองต่างก็มีความมุ่งมั่นในด้านการสอน แล้วก็ครอบครัวค่ะ ที่ไม่ได้กดดันหนูในด้านการเรียน ดังนั้นต้องขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่ได้กล่าวมาในข้างต้นด้วยนะคะ ที่ทำให้หนูนั้นประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาค่ะ และแน่นอนค่ะว่าตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผ่านมานั้น หนูเองรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่หนูได้ลองใช้ชีวิตด้วยตัวเองคนเดียวเป็นครั้งแรก นั่นทำให้หนูได้ฝึกวินัยในตัวเอง และสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ คือหนูได้ฝึกที่จะพร้อมรับกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แน่นอนค่ะว่าในช่วงวัยเรียนนั้นหนูเองก็มีปัญหาเช่นกัน และปัญหาหลักของหนูก็เป็นเรื่องการเรียนค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อเข้าสู่ชั้นปีที่สองนั้น ตัวเนื้อหาวิชาเองหรือแม้แต่ตัวข้อสอบก็ได้เปลี่ยนแปลงอย่างมาก มีความยากมากขึ้นและเข้มข้นมากยิ่งขึ้น และนั่นค่ะเป็นครั้งแรกที่ทำให้ผลการเรียนของหนูค่อนข้างย่ำแย่ ตอนนั้นหนูรู้สึกหมดหวังแล้วก็เสียใจเหมือนกันค่ะ แต่สุดท้ายหนูก็ตัดสินใจที่จะสู้ต่อไป เพราะหนูเชื่อว่าเรายังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์เหล่านั้นได้ค่ะ ดังนั้นหนูจึงเริ่มต้นด้วยการวางแผนการอ่านหนังสือ กำหนดหัวข้อที่จะอ่านในแต่ละวัน ทำเป้าหมายในแต่ละวันให้สำเร็จ แบบนี้ซ้ำๆในทุกๆวัน นอกจากนี้ก็หาเวลาว่างๆไปอ่านหนังสือทบทวนกับเพื่อนๆค่ะ และสิ่งเหล่านี้ที่เองที่ทำให้หนูนั้นได้พบกับผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น หนูสามารถเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดมาเป็นสิ่งที่ดีได้ แต่แน่นอนค่ะว่าก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เกินความคาดฝันของหนูเช่นกัน ในเมื่อมีอีกรายวิชาหนึ่งที่ผลลัพธ์ออกมาแย่มากๆ ตอนนั้นหนูก็เสียใจเหมือนกันค่ะ ทั้งๆที่เราก็พยายามเต็มที่ แต่สิ่งเหล่านี้เองค่ะ ทำให้หนูได้รู้ว่าความพยายามถึงแม้ไม่อาจทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในทุกๆครั้ง แต่ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันค่ะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น ตัวเราได้ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ดังนั้นขอฝากถึงน้องๆทุกคนนะคะว่า ไม่ว่าผลลัพธ์จะเกิดอะไรขึ้น ก็ขอให้ทุกคนภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ